สวัสดีค่ะ นักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด สระอึกันนะคะ นักเรียนเปิดหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ หน้า หกสิบสี่ นะคะนักเรียน มีเลข หก กับเลข สี่ คือ หกสิบสี่ นะคะ วันนี้เรามาเรียนสระอึกันนะคะ เริ่มนะคะ ทุกคนดูไปพร้อมคุณครูนะคะลูก หออึหึสออะสะกอโอดอกดวออาวาไม่เอกว่าหึสะกดว่า หออหอ ออึอึหออึหึ หึสะกดว่าหออึหึ คำแรกนะคะ หออึหึ รออึรึ หออึฮึดออึงอดึง ตออึงอตึง บออึงอบึง นออึกอนึก ลออึกอลึก ปออึกอปึก หึ รึ ฮึ ดึง ตึง บึง นึก ลึก ปึก ปึกนะคะ ต่อไปแถวต่อมานะคะ นออึงอหนึ่งไม่เอกนึ่ง ออึงออึงไม่เอกอึง อออึงออึงไม่เอก ผออึงอผึงไม่โทพึ่ง บออึงอบึงไม่โทบึ้ง หอมออึกอหมึก สอลออึงอสลึง คอรออึงอครึงไม่เอกครึ่ง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง นึ่ง อึ่ง ผึ้ง บึ้ง หมึก สลึง ครึ่ง หนึ่ง มีสระอำเข้ามาผสมแล้วนะคะ ตออำตำ ลออึงอลึง อำอาเป็นอำอาก็คือสระอำนะคะ ตออำตำ ลออึงอลึง ตำลึง รออะงอรัง สระอะแปลงร่าง สระอะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศนะคะ รออะงอรัง ผออึงอผึงไม่โทพึ่ง รังผึ้ง หอนออาหนาไม่โทหน้า บออึงอบึงไม่โทบึ้ง หน้าบึ้ง ออึกกออึก ทออึกกอทึก อึกกระทึก ขออวดดอขวด หอมออึกอหมึก ขวดหมึก นออำนำไม่โทน้ำ ลออึกอลึก น้ำลึก อ่านเป็นคำกันนะคะ ตำลึง รังผึ้ง หน้าบึ้ง อึกกระทึก ขวดหมึก น้ำลึก ต่อไปนะคะ เรามาลองอ่านประโยคนะคะ ประโยคที่หนึ่ง นอองอนองไม่โทน้อง หอนออาหนาไม่โทหน้า บออึงอบึงไม่โทบึ้ง มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ อ่ามีสระเอือมาด้วยนะคะ เอ อือ อ รวมกันแล้วเป็นสระเอือนะคะจำได้ไหมคะเด็ก เด็กๆจำได้ไหมคะ เอ อือ อ รวมกันเป็นสระเอือ เราก็สะกดมอม้าก่อน มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ หอเอะนอเห็น อ่า ออกเสียงเอะนะคะ สระเอก ไม่เตะคู เวลาสะกดออกเสียงเอะนะคะ หอเอะนอเห็น ออึงออึงไม่เอกอึง ออางออางไม่เอกอ่าง น้องหน้า บึ้ง เมื่อ เห็น อึ่ง อ่าง แสดงว่าน้องกลัวอึ่งอ่างเลยนะคะ น้องถึงหน้าบึ้ง ต่อไปประโยคที่สองนะคะ มีสระเอามาแล้วนะคะ เอ สระเอ ผสมกับสระอา เป็นสระเอานะคะ เอ อาร์ เอา เวลาเราสะกดก็สะกดขอไข่นะ สะกดพยัญชนะก่อนนะลูก ขอเอาเขา ขอเอาเขา ดออูดู รออะงอรัง ผออึงอผึงไม่โทพึ่ง อยอูยูไม่เอกอยู่ บอโอนอบน ตออึกอตึก เขาดูรังผึ้งอยู่บนตึก อ่า มีหลายคนสะกดบอใบไม้กับนอหนูออกเสียงโอนะคะลูก ออกเสียงโอเพราะสระโอลดรูปไปนะคะ สะกดเป็นบอโอนอบนนะคะ อ่านเป็นประโยคอีกเขาดูรังผึ้งอยู่บนตึก ต่อไปประโยคต่อมานะคะ นอองอนองไม่โทน้อง อ่า น้อง นอองอนองไม่โทน้อง มีสระเอียมาด้วยนะคะ เอ เรามาดูมาทวนสระเอียกัน เอ อี ยอ เป็นสระเอีย เอ อี ยอ ผสมกันแล้วรวมกันเป็นสระเอีย เวลาเราสะกด ขอเอียนอเขียน เพราะมีนอหนูสะกดนะคะ เวลาสะกดขอเอียนอเขียน น้องเขียน ลอเอขอเลข ลอเอขอเลข หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง ถออึงอถึง สออิบอสิบ น้องเขียนเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ เรามา เรามาดูโลกของความหมายกันนะคะ หน้าหน้าที่หกสิบห้ากันนะคะ โลกของความหมายนะคะ ดูตรงสีฟ้านะคะ พอ พอพานออกเสียงพอไม่ใช่พอนะคะ มีหลายคนออกเสียงผอนะคะ พอพานออกเสียงว่าอ่านว่าพอ พออึงอ พึงไม่เอกผึ่ง พออึงอพึงไม่เอกผึ่งนะคะ ต่อไปผอ ผึ่งก็คือผึ่งให้แห้งนะคะ ความหมายก็คือผึ่งแดดนะคะ ผึ่ง เราจะตากปลาอย่างเงี้ย เรามีปลาเยอะๆนะคะ เรากินไม่หมดนะคะ เราก็เอามาผึ่งแดดให้แห้งนะคะ ต่อไปคำต่อมานะคะ อันนี้ผอพึ่งอ่านว่าผอ เมื่อกี้เป็นพอพานอ่านว่าพอ ต่อไปเป็นผอพึ่งอ่านว่า ผอ ผออึงอผึ่งไม่โทพึ่ง ผออึงอผึ่งไม่โทพึ่ง ก็คือผึ้งนั่นเองนะคะ ผึ้งที่มีน้ำหวานนะคะ สร้างบนต้นไม้ สร้างรังบนต้นไม้นะคะ บนกิ่งไม้ ต่อไปคำต่อมานะคะ รออูรูไม่โทรู้ รออูรูไม่โทรู้ สออึกอสึก รู้สึก คุณครูดูก่อนค่ะ เปิดกลับมานะคะ มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เอาสระอึให้ได้นะคะ แล้วนักเรียนก็ฝึกอ่าน ฝึกอ่านเสร็จนะคะ เขียนลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งคำ ต่อเขียนสามครั้ง หนึ่งคำนะคะ เขียนอยู่สามครั้ง หออึหึก็เขียนหออึหึอยู่สามครั้ง เหมือนที่พวกหนูเคยเขียนนะคะ เดี๋ยวมาส่งครูวันเปิดเทอม หออึหึเรามาทวนกันนะคะ หออึหึ รออึรึ หออึหึ ดออึงอดึง ตออึงอตึง บออึงอบึง นออึกอนึก ลออึกอลึก ปออึกอปึก นออึงอนึงไม่นออึงอนึงไม่เอกนึ่ง ออึงออึงไม่เอกอึง ผออึงอผึงไม่โทพึ่ง บออึงอบึงไม่โทบึ้ง หอมออึกอหมึก หอมออึกอหมึก สอลออึงอสลึง สอลออึงอสลึง คอรออึงอครึงไม่เอกครึ่ง คอรออึงอครึงไม่เอกครึ่ง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง ตออำตำอำอาอำเป็นสระอำนะคะ ตออำตำลออึงอลึงตำลึง รออะงอรัง ผออึงอผึงไม่โทพึ่ง รังผึ้ง ต่อไป หอนออาหนาไม่โทหน้า บออึงอบึงไม่โทบึ้ง หน้าบึ้ง ออึกกออึก ทออึกอทึก อ่านว่าอึกกระทึก เวลาสะกดหนูสะกดออึกกออึกทออึกกอทึกเลยนะคะ แต่เวลาสะกดเสร็จอึกกระทึก ต่อไป ขออวดดอขวด หอมออึกอหมึก ขวดหมึก สระอัวลดรูปไปนะคะ วอแหวนออกเสียงอัว ขออัวดอขวด ขออัวดอขวด หอมออึกอหมึก หอมออึกอหมึก ขวดหมึก นออำนำไม่โทน้ำ นออำนำไม่โทน้ำ ลออึกอลึก น้ำลึก ใครอ่านได้แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องสะกด แต่ถ้าจะให้แม่นนะคะ สะกดไปด้วย เราจะได้ทวนพยัญชนะสระนะคะเด็กๆ นอองอนองไม่โทน้อง หอนออาหนาไม่โทหน้า บออึงอบึงไม่โทบึ้ง มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ หอเอะนอเห็น ออึงออึงไม่เอกอึ่ง ออางออางไม่เอกอ่าง น้องหน้าบึ้งเมื่อเห็นอึ่งอ่าง ขอเอาเขา ดออูดู รออะงอรัง ผออึงอผึงไม่โทพึ่ง อยอูยูไม่เอกอยู่ บอโอนอบน ตออึกอตึก เขาดูรังผึ้งอยู่บนตึก นอองอนองไม่โทน้อง ขอเอียนนอเขียน ลอเอขอเลข หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง ถออึงอถึง สออิบอสิบ น้องเขียนเลขหนึ่งถึงสิบ เสร็จแล้วนะคะ อ่านหนูอ่านได้แล้วนะคะ ก็คัดลงในสมุด ภาษาไทยหนึ่งคำต่อสาม หนึ่งคำต่อสามครั้งนะคะ เขียนจนถึง ลองอ่านประโยคสามประโยคจนเขียนน้องเขียนเลขหนึ่งถึงสิบนะคะแล้วเจอกันวันเปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวเอาการบ้านมาส่งคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ